ดีเกี่ยวกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวนะคะเพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นท่านไหนที่สนใจนะคะก็เรียนเชิญกันก่อนได้นะคะแต่ว่านอกเหนือจากนี้สุดท้ายแล้วนะคะสุดท้ายแล้วค่ะต่อไปจะเจอกับใครทราบไหมคะ ขอเสียงดังหน่อยแล้ว โอ้โห นี่นะคะกำลังจะแบบสตาร์ทแล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณ Nat ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหลโอ้มีใครเล่นของกันเรา เอาพร้อมกันครับ
ขอฉันบอกเธอ ว่าดีใจที่ได้พบได้เจอกัน ที่เก่า ก็สุขใจที่มา และก็รู้ว่าเรานั้นไม่มีวัน จะเหมือนเดิม
พร้อมกันครับ
แค่ขอ
เยี่ยมมาก
ที่จะมองตาของเธอได้มายืนใกล้ๆเหตุผลดีๆไม่มี แต่มีเพียงคำที่เขามักใช้กัน
พูดพร้อมกันดังๆ
คิดถึงเธอ รู้แล้วว่าสายไป รู้แล้วเธอรักใคร ขอแค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที
พร้อมนี้ดัง
ไม่ต้องพูดอะไร ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอให้ฉันไม่ขอเธอมากกว่านี้ แล้วฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวาย ได้รู้ว่าเธอสบายอยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ
ๆเราควรจะทำไงดี
ก็เข้าใจ
น่ารักมากครับสวัสดีข้างบนด้วยนะครับชั้น2ชั้น3ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันสุดท้าย ใครช็อปได้เยอะแล้วบ้าง เข้ามาก่อนไม่เงียบกันหมดเลยล่ะ นี่มาอยู่กันตั้งแต่กี่โม งแล้วครับ5 โมงโอ้โหคนนี้ดูไปหลายคนนะ <laughs> ยังมีแรงกันอยู่ใช่ไหม งั้นช่วยนัดร้องท่อนฮุกสุดท้ายดังๆนะครับ เดี๋ยวจะโยนให้
รู้แล้วว่า รู้แล้วเธอรักใคร ขอแค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที ไม่ต้องพูดอะไร โอ้ ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอให้ฉันไม่ขอจะมากกว่านี้ และฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวาย ได้รู้ว่าเธอสบายอยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ ก็เข้าใจ ดีใจ ด้วยคน
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เพลงแรกผ่านไปนะครับนาทีเงียบงันวันนี้มาร้อง